ที่ดินสวยๆในอำเภอกระทุ่มแบนตำบลอ้อมน้อยจำนวนพื้นที่สองไร่นะครับอยู่ในซอยเศรษฐกิจนินซอยเจ็ดนะครับเข้ามาจะเจอซอยย่อยนวลทองยี่สิบเอ็ดและซอยนวลทองยี่สิบสามเขาได้ทั้งสองซอยเลยนะครับที่ดินเนี่ยพื้นที่นะกว้างประมาณสามสิบห้าเมตรลึกโดยประมาณเก้าสิบเมตรหันหน้าไปทางทิศใต้นะครับพื้นที่เนี่ยจะเป็นสีชมพูอ่าและถนนเนี่ยทางเข้าเป็นถนนคอนกรีตเป็นสาธารณะให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือเข้ามาในซอยนนทองยี่สิบเอ็ดนะครับแล้วก็จะเลี้ยวขวาที่ดินอยู่ทางซ้ายมือ แต่อันนี้ยังไม่ได้ถมนะครับ ซ้ายมือตั้งแต่อ่าเนี่ยครับเป็นต้นไป นะกว้างอย่างที่บอกครับประมาณสักสามสิบเมตรหรือเก้าสิบเมตรได้ นะครับ ด้านหน้าที่เห็นก็เป็นถนนคอนกรีตนะครับอันนี้เลี้ยวขวาจะออกอ่าซอยนนทองยี่สิบสามครับ เหมือนซอยยี่สิบเอ็ดกับยี่สิบสามเข้ามาเนี่ยจะเป็นตัวยูครับ พื้นที่ตั้งอยู่ตรงตัวยูพอดี ใครสนใจนะครับติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ เข้ามาดูกันก่อนได้ครับข้างหน้ามีป้ายปั๊บอยู่แล้วนะครับสังเกตได้ง่ายๆเลยนะครับ อำเภอกระทุ่มแบนตำบลอ้อมน้อยนะครับจำนวนสองไร่ด้วยกันนะครับ